ลักษมีปูจา ถวายบูชาแด่องค์พระแม่ลักษมี เนื่องในเทศกาลแห่งแสงไฟ เทศกาลดิวาลี เทศกาลแห่งการบูชา ถวายแด่พระแม่ลักษมี ในวันพฤหัสบดีที่ 31 ตุลาคมนี้ คืนแห่งแสงสว่าง ณ Pikanesuan Devalai จังหวัดเชียงใหม่ ทำบูชาองค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐี ปางที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ถวายแด่พระแม่ลักษมี และพระศิวลึง รับติลักษณ์พรจากองค์พระพิฆเนศทั้ง 8 จากอัสตาวินายักสวยัมภูมุรติ เสริมบารมี ความเป็นมงคล สงสนานอัสตาลักษมี พระแม่ลักษมีทั้ง 8 ปาง ด้วยน้ำปัญจอมฤตทั้ง 5 ด้วยตนเอง ถวายของบูชาด้วยปูจาธาลี ขนมดอกบัวแด่พระแม่ลักษมี ขนมลาดู ถวายแด่พระพิฆเนศ ขนมบาฟี่ถวายแด่พระศิวะ ถวายอารตีเบื้องหน้า องค์พระแม่ลักษมีทั้ง 8 ปาง และพระพิฆเนศปางมหาเศรษฐี รับเทวประสาทจากพระองค์ ด้วยความเป็นมงคล แผ่นธนบัตรทอง คเนศลักษมี และนำถวายอารตีโดยผมมาสเตอร์เบสอาจารย์เบสทินกรเจรจาปรีดี ชาวฮินดูเชื่อว่าในคืนแห่งดีวาลีนี้ การบูชาพระแม่ลักษมี เพื่อขอพรให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรือง ทั้งในแง่ของวัตถุและความสุขในชีวิต และเชื่อว่าเป็นช่วงเวลาที่พระแม่ลักษมีเสด็จมาสู่โลก เพื่อมอบโชคลาภแด่ผู้ศรัทธา จองรอบทำบูชาลักษมีปูจาได้ 3 รอบ รอบแรก 10 นาฬิกาจนถึง 12 นาฬิกา รอบ 2 13 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิกา รอบที่ 3 เวลา 16 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกา และจะมีพิธีมังกลามหาอารตีทำบูชาใหญ่ในเวลา 19 นาฬิกา 30 นาที ณ Pikanesuan Devalai จังหวัดเชียงใหม่ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Pikanesuan Devalai โอมศรีมหาลักษมีมาตาดี เจ